เนี่ยนี่คือบรรยากาศกลางคืนนะดู มันก็จะเป็นเหมือน street walk อะ สวัสดีครับทุกคนผมชีฮับเองนะครับไม่ได้เจอกันนานมากน่าจะประมาณโอ้หลายเลย นี่อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับหลังจากที่ผมหายไปนานนะครับคลิปนี้นะครับผมประเดิมด้วยคลิปด้วยการที่จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศเวียดนามนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปยังเมืองดานังแล้วก็เมืองฮอยอันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศของประเทศเวียดนามแล้วก็เมืองดานังกับฮอยอันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บ footage นะครับให้ทุกคนดูนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราบิน flight เช้านะครับโดยไทยเวียดเจ็ตนะครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินนะครับแล้วก็เช็คอินเสร็จเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน gate เลยนะครับเพราะว่ามัน boarding ประมาณ 7:30นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอ warp ไปเจอทุกคนที่เวียดนามเลยนะครับจะพยายามเก็บทุกช็อตให้ทุกคนดูนะครับตามผมมาครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงประเทศเวียดนามแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ดานังบรรยากาศดีมาก คือ มันเป็นเหมือน ชื้นๆอ่ะไม่ร้อนครับมา เดี๋ยวเราจะ วันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปยังเมืองฮอยอันนะครับเป็นเมือง unseen เหมือนกันนะครับตามผมมานะครับ ก็ วันนี้ผมใช้บริการของครูกนะครับเราจองรถแท็กซี่แกร็บไว้ พวงมาลัยซ้ายนะครับที่นี่เขาขับพวงมาลัยซ้ายเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในเมืองนะครับที่ตอนนี้ก็คือมันเป็นเมืองดานังเนาะ ก็จะใช้เวลา นานนิดนึง เหมือนมันเหมือนเพิ่งฝนตกหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ว่าอากาศมันครึ้มๆอากาศดีมาก แล้วก็ผมรู้สึกว่า มีแววที่จะเมารถนะครับ ก็เดี๋ยวเธอพยายาม ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับก็นี่เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่มาประเทศเวียดนามแล้วก็เมืองดานังนะครับ ในเวียดนามเนี่ยต้องขับรถประมาณ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าถ้าเกินจากนั้นจะโดนตำรวจจับเขาเคร่งมากเลยนะครับ
A few moments later.
คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปยังย่านเมืองเก่าของเมืองฮอยอันนะครับเป็นหนึ่งในมรดกโลกเลยนะครับของฮอยอันนะครับของเวียดนามนะครับเดี๋ยวทุกคนตามผมมานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือก่อนที่เราจะเข้าไปในเมืองของ เมืองเก่านะครับเป็นย่านเมืองเก่าเขาเรียกว่าโอทาวฮอยอันนะครับ ซึ่งโอทาวมันจะอยู่ตรงนู้นอ่ะถ้าทุกคนเห็นไหมทุกคนจะเดินไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะครับ ที่เนี่ยเมืองฮอยอันอ่ะคนแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับส่วนมากจะเป็นคนยุโรปนะครับ คนยุโรปนะครับอย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็เป็นเอเชียก็จะเป็นคนเกาหลีนะครับคนเกาหลีเยอะมาก นี่ฮะ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เห็นนะครับ ที่นี่เดินแล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะมอเตอร์ไซค์เขาขับเร็วมาก นะครับ โน่นนะครับเห็นไหมฝั่งโน้นก็ตรงโน้นก็จะเป็นเมืองเก่าอยู่ตรงโน้นนะฮะเดี๋ยวเราไป น่าเที่ยวนะผมมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองฮอยอันก็คือ ใช่มันคือเหมือนคนมันจะแบบสเปะสปะแล้วก็ คนเยอะ ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในย่านโอทาวน์นะครับเมืองเก่าของฮอยอันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในนะครับตามผมมา ก็ ถือว่าเป็น ผมว่าบรรยากาศดีมากเลยนะเท่าที่ดูดิ มันเดินชิลมากแล้วก็อากาศมันเย็นอะตอนเนี้ย ขายพวกที่ระลึกนะฮะ บรรยากาศดีมาก ผมชอบตึกโอทาวตึกของเขาอะบ้านอะ มันจะเป็นสไตล์แบบสไตล์เวียดนามผสมยุโรปนิดๆ นี่ เดี๋ยวเราจะตามหาคาเฟ่ที่มันดังๆนะฮะเป็นคาเฟ่ที่เขาขาย กาแฟมะพร้าว นักท่องเที่ยวเยอะมาก โอเคครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาใน คาเฟ่แล้วนะครับ ก็ คนเยอะมากเลยอะ บรรยากาศภายในคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะมา เดี๋ยวค่อยสั่ง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบนดาดฟ้านะครับ โอ้โห นี่ฮะวิว สวยมาก เดี๋ยวเรารอคิวถ่ายรูปนะครับ นี่ก็จะเป็น วิวนะครับ ดูครับ ก็จะเป็น เห็นหลังคา สวย
A few moments later.
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองชิม น้ำสมุนไพรที่ดังเหมือนกันนะครับนี่ ฮะถ้าใครมาโอทาวในฮอยอันนะครับอย่าลืมชิม นี่ร้านสมุนไพร นี่ครับร้านสมุนไพรคนต่อคิวเยอะมากนะครับชื่อร้านว่าหมด หมดก็คือหมด <laughs> นี่ดู มันเป็นร้านสมุนไพรที่ดังนะครับแก้วละ 16,000 ดอง เข้าแถวเดี๋ยวผมเข้าแถวให้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าแถว นะครับ นี่นะครับ 16,000 ดอง เดี๋ยวเราจะขอชิม1แก้ว เนี่ยเขาทำมาจากสมุนไพร แล้วก็หลอดจะเป็นหลอด ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็น ไม้ไผ่ มีชื่อว่าร้านมดนะครับ ทุกคนครับนี่ผมได้มาแล้วนะครับนี่คือ น้ำสมุนไพรที่เราต่อคิวเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูข้างในนะครับ มันเหมือนเป็นน้ำอะไรสักอย่างนี้แหละครับแต่ว่าหลอดจะเป็นหลอดไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวผมชิมให้ทุกคนดูนะ สดชื่นครับเหมือนชามะนาวเลยแก้วละ 16,000 ดองเท่ากับประมาณ22 บาท แก้วละ22 บาท เนี่ยนี่คือบรรยากาศกลางคืนนะดู มันก็จะเป็นเหมือน street walk อ่ะก็คือทุกร้านก็จะเปิดโคมไฟแต่กลางคืนก็จะเป็นอารมณ์ประมาณ กึ่งกึ่งเยาวราชนะไม่ใช่ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะตอนกลางวันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพอตอนกลางคืนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยส่วนมากก็จะเปิดโคมไฟกันเนาะ แต่ผมบอกเลยว่าคนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆยิ่งคนเกาหลีอ่ะเยอะจริง นี่ฮะด้านหลัง สวยนะผมชอบ อย่าลืมนะครับต้องมาให้ได้นะครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับเป็นอีกจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรือนะครับ ที่จะดูโคมไฟนะครับเขาจะเปิดโคมไฟนะครับแล้วก็ล่องเรือดูโคมไฟ มาตามผมมาเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู แต่คนเยอะมากดูดิ โอ้โห ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะครับนี่คือเรือนะครับกลางคืนสวยมาก เป็นการล่องเรือเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเรือโคมไฟนะสวยจริงๆทุกคนตอนนี้ผมอยู่บนเรือแล้วนะครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากทุกคนดูบรรยากาศด้านหลังผมนะดูคุณป้าฮัลโหลบ๊ายบาย คุณป้าเขาแข็งแรงมากนะครับ บรรยากาศเหมือนประมาณเวนิส เวียดนามอะเวนิสฮอยอัน เนี่ยมันสวยมากดูดิทุกเรือนะครับเขาจะใส่โคมไฟนะครับ เนี่ย คือตรงนี้มีประมาณมากกว่า50คัน50ลำได้นะเรือ เนี่ยมันก็จะมีการไป เวียนนะครับพายไปเรื่อยนะครับ คนละ 150,000 ดอง ไม่ใช่คนละ คันละ 150,000 ดองนะครับลำละ 150,000 ดอง ก็ประมาณ200กว่าบาทบ้านเราอ่ะก็ผมว่าคุ้มนะเอาบรรยากาศเนี่ยดูดิ โรแมนติกมาก บรรยากาศดีมาก แล้วก็ คือคนเยอะคนเกือบล้านมั้งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ชิล ระหว่างที่เราล่องเรือครับมันก็จะมีร้านโคมไฟนะครับนี่ก็ คือบรรยากาศที่เนี่ยส่วนมากร้านอาจจะติดโคมไฟ ซึ่งผมมองว่าสวยมากเป็น เอกลักษณ์ของฮอยอันเลยอะ เนี่ย ดูครับ แต่ว่าในกล้องมันอาจจะสว่างหน่อยนะพอแต่ว่า ถ้าเราดูด้วยตาเปล่ามันจะมืด หน่อย เนี่ย
แนะนำช่วงเวลาว่าควรมานั่งเรือ
ควรมานั่งผมแนะนำถ้าใครอยากจะมานะครับควรที่จะมาประมาณสัก 5:30 อะไรเงี้ย ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกนะครับ วิวจะดีมากเพราะว่า มันจะเห็นวิวได้ชัดกว่านี้แต่ว่าตอนกลางคืนมันก็จะได้อีกฟีลลิ่งหนึ่งนะครับเนี่ย ก็มันก็จะประมาณนี้ครับซึ่งเรือเราก็มีโคมไฟด้วยนี่ คือโคมไฟแล้วก็ ไอที่มันข้างๆเราก็จะเป็นเหมือนประมาณ candle เหมือน เขาเรียกอะไรกระทงไม่ใช่กระทงเป็นโคมไฟลอย เป็นแบบกระดาษโคมไฟลอยเนี่ย
2,000 years later.
ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ลงมาจากเรือแล้วนะครับเราใช้เวลาประมาณ20 นาทีในการล่องเรือนะครับซึ่งผมบอกว่าบรรยากาศดีมากชิลมากนะครับใครมาฮอยอันอย่าลืมมาล่องเรือนะครับดูบรรยากาศกลางคืนนะครับก็วันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย